สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มาเที่ยวค่ะ อยู่สวนอินทผลัมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ มาหยัง
มา
เที่ยวสวนอินทผลัม
เที่ยว
อยู่สกลนครเด้อค่ะ
บรรยากาศเหมือนแบบ
อยู่อำเภอโพนนาแก้ว บ้านโพนงามท่าอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครเมืองพี่น้อง
เออเอาไว้ใส่ปุ๋ยเอาไว้อันให้น้ำแน่เลยแบบนี้นะ
เมืองนะคะ อันนี้เพิ่นให้เข้าชมฟรีเด้อค่ะ
เขาจะปล่อยนะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวให้เข้าชมฟรีเด้อค่ะเด้ออันนี้ค่ะ อืม
มันจะออกแบบนี้ก่อนค่ะว่านะเห็นบอกต้นนั้นมันยังออกมาเลย
เอออันนี้คือยังบ่ทันได้ออกลูก อืม ไปน้องเบิ้ลไปอ่ะยี่จิ๊บเท่าไหร่ละกิโลละสองร้อยบาท
ครึ่งกิโลหนึ่งร้อย
ครึ่งกิโลร้อย
เก็บใส่ตู้เย็นสองสามเดือนจะค่อยๆสุกตัด
อุ้ยเด็ดไม่ได้กลัวของเขาหล่น
เองได้ค่ะอืม
ครับดิเอาเนี่ยที่ว่า
แต่บางคนเขาชอบกินดิบ
มีเสียงเนี่ยเด้อครับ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 
แค่พี่รุ่นเดียวนี่
เพิ่นให้เพิ่นให้กินได้เลยค่ะ ชิมค่ะเอาบานาชิมเบิ่งเนาะ เอาบานาชิมเบิ่งรสชาติเป็นไง
กินว่ะ
กรอบมาก
กรอบ ออกหวาน
เหมือนเหมือนต้นนั้นอืมคนละพัน
เอาคนคนละพันมั้ง อืมสะอ่อนเด้พี่น้อง
อันนี้กิโลละร้อย
อันนี้กิโลละร้อย สะอ่อนเด้พี่น้อง ชิมค่ะเขาให้ชิมได้
มันเป็นหลายพันเปล่า
หวาน
สดๆเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยังบ่
อุ้ยอันนี้สวย
ยังกินไม่ได้ยังไม่สุก
อันนี้สีแดง
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกยังยังยังไม่แดงเต็มที่
ต้นนี้สำหรับถ่ายภาพยังไม่สุก โอ้ยไปเบิ่งอีกต้นนึงค่ะพี่น้อง อุ้ยสวยงามมีหลายสี อุ้ยเป็น อันนี้รูปคือองุ่นเนาะ
อืมลูกมันสวยนะเนี่ย
รูปสวยอันนี้สี
ยาวๆเรียวๆ
มีโอ้มีหลากหลายสีหรือยังบ่สุกยังอ่ะก็ยังบ่ฮู้คือกันเด้อค่ะอันนี้
อืมยัง ยังบ่สุกจริงๆแล้วมันเป็นสีแดงเลยเนี่ย
ต้องถาม แม่นบะ
แต่มันยังไม่สุกเห็นไหมนี่อัน
ยังเขียวอยู่เลย
ข้างต้นนี่นี่มาเบิ่งตรงนี้มันยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม
ใสอยู่ตรงไหนพี่จิต
นี่ข้างบนเลยเห็นไหม
อ๋อ
ช่อบนสุดนะมันยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม เวลาสุกจริงๆมันจะเป็นสีแดง
นี่ค่ะ อันนี้มาเบิ่งค่ะยายจิตนี่ สงสัยจะต้อง
มันจะเป็นสีแดง
ยายจิตจะได้ลงแล้วแหละดูท่าทางแล้วเนี่ยค่ะ
เมื่อกี้มาบอกว่า
โอ้นี่ค่ะ
ย่งก็ดีคือกันเลยนะเจ้าบัว
โอ้ยอันนี้ลูกนี้กันหน่วยใหญ่เลย ยายจิตคนละพัน
มันจะเหมือนต้นนั้นไงต้นนั้นนะลูกใหญ่เถอะนะ
เออ เนี่ย นี่ก็คนละพัน
อืม
อืมพูดข้างหน้ายายจิต นะ
ดกมาก
มันมันไม่มีมวยด้วยจะคิดเด้อ
ใช่
สอน
คิด
แต่ละต้นก็ได้ค่ะพี่น้องมาเที่ยวได้เลยค่ะ เพื่อนไทยชมเข้าชมฟรีแล้วก็ชิมฟรีด้วยค่ะ ถ้าใครอยากซื้อกะมีหลายราคาที่ให้เราเลือกซื้อด้วยค่ะ อันนี้ เพิ่งยังเขียวๆอยู่ยังบ่สุกกัน เป็นกกไผ่กกมันนะคะก็ได้เนาะ ถ่ายรูป
ออกมาก่อน
นี่ค่ะมาถ่ายรูปได้ค่ะสวย ไปขึ้นทางเทิง
ถ่ายภาพ
สีแดงชิม
หวานสีแดง
สีแดงหวาน เออย่างเนี้ยกระเป๋ากระดาษกล่องกระดาษทิชชู่ขายนำเลยค่ะ โอ้ยกระเป๋าใบกระเป๋าสวยๆเลยค่ะ กระเป๋า กระเป๋าผ้าคามสวยเลยค่ะ สวยเลยค่ะโอ้มาเลือกซื้อได้เลยค่ะ ขายถูกๆด้วยค่ะอันนี้ค่ะเท่าไรกระเป๋าอันนี้น่ารักน่ารัก
เอาถือไว้เอาแล้วอันนี้นะซื้อแล้ว ร้อยสาว
ร้อยซาวนึงด้วยค่ะ
เบิ่งก่อน
อันนี้ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
คนเป็นเบาหวานความดันกินได้เลยนะคะอินทผลัมช่วยลดน้ำตาลในเลือด
อืมทำไม นั่นค่ะคนเป็นเบาหวานเป็นความดันกินได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัว ถ้าเราอยากให้มันสุกเอาไปใส่กล่องพลาสติกในตู้เย็น มันจะเดือนนึงมันจะเริ่มสุกค่ะ ถ้า
จะบอกว่าเดือน
ถ้ามันจะเหลือหอดเดือนมันมัน
<laughs> มาเหลือ
เอาถ้าคือมันกินได้ทั้งแบบสดแล้วก็รอให้มันสุกแต่ว่าต้องให้สุกในตู้เย็นถ้ามันสุกมันจะเป็นสีดำค่ะป้าแล้วมันจะหวานมันเลยก็ก็จะกับอันพัก
อ๋อ
เอามาเอาสองสีข้างกันได้ปะ
ลอง ได้เป็นน่ารัก
ได้
อื
มันเป็นเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์ของอินทผลัมถ้าเรายังหมูกินแล้วมันจะค่อยๆสุกค่ะ
ม เป็นยังไง
มันจะหวาน
มัน
จะ
หวาน
จะหวาน
เน้น
อ่ะอันนี้ อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้มันบะ
จากเสน่ห์ของอินทผลัมมันถ้าบางเทื่อลูกค้ามาเขาก็บอกได้อธิบายนะว่าเขาก็จะกินกินแบบสุกก็ได้
เข้าใจว่ากินได้แต่ก็
จงไว้เด้อใส่ตู้เย็นใส่กล่องไว้ให้มันสุก
<laughs> มันสีฮอตอยู่ จักไลนะคะพื้นที่นี่ค่ะ
สิบแปดไร่ค่ะห้าร้อยต้น
อ่านแม่ดูสิ สิบ
แต่ว่าเพิ่งเป็นต้นตัวเมียน่ะ สองร้อยต้นมีทั้งต้นตัวผู้และต้นตัวเมียได้อินทผลัม
บรู้ว่ามันเป็นแบบไหนต้นตัวผู้น่ะนะ
มันก็จะมีเป็นจั่นแทงออกมาค่ะข้าวก็สิเบิ่งลักษณะดอกมัน มันยามมันนั้นเขาก็เอามาผสมเอาเกสรตัวผู้ไปผสมใส่ตัวเมียมันถึงจะติดถ้าบ่ผสมแล้วมันจะฝ่อค่ะ มันสิบ่ติดมาก แต่ว่ามันก็บ่ได้แซ่บปานใดดอกนี่ค่ะ
โอ้ยคักจ้ะ อื ม
บ่หวานปานใดรสโดยรสชาติมันจะไม่หวานมาก
หนวด ขอบคุณค่ะ เป็นไดยายจิต
จะขายกันว่าสามสามร้อยจ้ะ
ถั่วไม่หวานเลย
เป็นอะไร
ใช้ได้นะ มันเป็นสีแดง
อันนี้พันธุ์ใหม่ค่ะเพื่อนเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ค่ะ
ข้างหลัง
โอปีนา
รสชาติเป็นไดยายจิต
มันจะมีแค่สองจันนี่นะ
ว่า
ใส่เบื้องเนื้อมันค่ะ
หวานหวานกรอบกรอบ
เจอแบบ
ใช้ได้อยู่บ่
เนื้อข้างในมันอืม
แบบราคาสามร้อย
เอามา หน้าตาคือคือหมากวาเนาะ
ว่า
หมากวาเนี่ยนะ
แต่ว่ามันสิบ่ค่อยหวานแต่ไหน
อืม
หน่วยมันออกกลมๆนะ
มันตัดมาใหม่
เออนั่นแหละคือคือคล้ายหมากวา
ก็ต้อง เก็บไว้แล้วก็ต้องไว้ให้รอให้สุกอีก
ได้อย่างแน่แล้วเจจิต
ได้หลายอย่างได้กระเป๋าได้ ได้แบบสดแบบแบบอบก็ได้
อืมไปสมใจแล้วได้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่คุณลุงเจ้าของสวนเนี่ยนี่
ครับสวัสดีครับผม
ดีนะใครเจอลุงหนักกับประกาศพวกปกติอยู่กรุงเทพ
ค่ะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง มาเที่ยวชมได้เลยค่ะ อยู่ บ้านโพนงามท้า อยู่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครเลยค่ะ มาเที่ยวชมได้เลยค่ะ
ไปไป
ไปค่ะสิกลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องนอนนาพาหากินเด้อค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้เด้อค่ะสำหรับวันนี้กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์
เออกดไลค์นำพี่เบิร์นบอก
กดกระดิ่ง
ไปค่ะ
กิ้งกุ้งกิ้ง